สวัสดีเพื่อนๆ ใครยังไม่เคยนั่งรถไฟฟ้า ไปวันนี้เราจะไปนั่งรถไฟฟ้ากัน จะเป็นยังไง เอาสนอสาย แล้วเนี่ยมันเท้าอยู่มีทาบองกอเดินที่มันมาแต่ไปที่สุดแล้ว สถานีข้างบนก็เป็นมานี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเพื่อน มีทาไกลแล้วครูพ่อครูจะนอนบีดูแลอากาศอยู่มันดูเปีย มีฐานะแค่เพลมาแล้ว เยมันนี้ละคู่เยมันนี้ละคู่แล้วแก ไอ้ยายท่า คุยมันนี้ ไปนอนบุหรอ ไอ้ใช่มองกี่มา ไอ้ใช่ค่าโตกี่มาหรอ รถไฟฟ้าข้างบน ก็นั่งง่ายห้านาที มาแล้วหนึ่งขบวน ห้าหกนาทีแค่นี้ไม่ต้องรอนานดีกว่ารถเมล์เยอะแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายแพงกว่ารถเมล์หน่อยหนึ่ง มันก็โอเคนะเพื่อนๆนี่เราจะไปขบวนนี้แหละ เนี่ยคอยดูข้างในจะเป็นยังไงเพื่อนๆดูเลย นี่ก็ไม่รีชละคู่แล้ว มาแบบนี้แล้วอยู่เปียเพยยาบ่ ข้างในประมาณนี้แหละเพื่อนๆเพอเนาะบีดูละ บีดูละเพอมีท่าเพอเนาะ เมื่อกี้นี่คือข้างบนหลังใช่ไหมอันนี้อยู่ใต้ดินรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อนๆเนี่ยข้างในเป็นเป็นแบบนี้รถไฟฟ้าใต้ดินนะ อายุมีฐานแล้วก็คูปองลาลจาดามาลาเบตุ อายุมีฐานพ่องละของคูปองลาลจามาคุณน้อยของคูปองคูลจา ในรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย ใช่ค่ะเนาะมันในอาปะไดดีก็มือชาก็ได้ ถ้า ก็วัวชีนายีเดนะ ก็วัวคนนายีเดนะมันในอารัส กะท้ามาเปล่ามันใน ตอนนี้คงไม่เยอะถ้าเช้าๆอย่างเงี้ยตอนเย็นอย่างเงี้ย เขากำลังเลิกงานกันกำลังเข้างานอย่างเงี้ยคนเยอะมากรถ คนเยอะมากๆแล้วก็แน่นมาก เพื่อนๆแน่นมาก อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ถ่ายให้ดูใหม่